ปี 60 ปีแห่งพญานาค เผยดวงคนเกิดปีมะโรงมาแรงที่สุด ในปี 2560 นั้น ตรงกับปีนักษัตรระกา หรือปีไก่ แต่กลับเป็นปีที่คนเกิดปีมะโรงดวงดีที่สุด เพราะปี 60 จะเป็นปีแห่งพญานาค หรือเป็นปีแห่งเทพบุตรทรงพญานาค ปีแห่งธาตุทอง ปีมะโรงพื้นฐานธาตุทอง คนเกิดปีมะโรงนี้จะถูกเปรียบเทียบกับมังกรหรือพญานาค สัตว์ในตำนานที่มีฐานกำเนิดสูงสุดในปีนักษัตรทั้งมวล และมีอำนาจมีพลังมหาศาล เต็มไปด้วยอำนาจบารมี มีวาสนา คนเกิดปีนี้จะมีบุคลิกท่าทางที่ค่อนข้างสง่า เป็นที่ต้องตาต้องใจ มีเมตตามหานิยม ผู้ใหญ่มักเมตตาคนปีนี้แบบไม่มีเหตุผล คนเกิดปีมะโรงเป็นคนฉลาด แต่ค่อนข้างไปทางแกมโกงเล็กน้อย มีความกระตือรือร้นดิ้นรนทุกทางให้ตัวเองไปในจุดที่สูงสุด สู้ทุกรูปแบบ ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ คนปีนี้ชอบแสวงหาความรู้แปลกๆใหม่ๆ จนเป็นคนเก่งหรือรอบรู้หลายๆเรื่อง คนปีนี้จะเลือกทำงานที่ตัวเองชอบ ให้คุณค่าของงานเฉพาะงานที่ได้เปรียบ หรืองานที่สบาย เงินเยอะ จึงเหมาะกับงานบริหาร หรืองานที่ต้องใช้คนอื่นทำงานแทนตัวเอง คนเกิดปีมะโรงจะหยิ่งผยอง เพราะผลที่มาจากการได้รับการเอ็นดู หรือได้รับโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นเสมอ จนกลายเป็นตัวหล่อหลอมให้เกิดความประมาท หรือความหลงลืมตัวตน อำนาจหรือบารมีที่มีทั้งๆที่ไม่ใช่ของตัวเอง แต่กลับหลงไหลในอำนาจที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้ หากไม่ไตร่ตรองหรือระมัดระวัง อาจทำให้อำนาจวาสนาที่มีอยู่ไม่เที่ยงนั้น กลับมาทำร้ายตนเองได้ คนปีนี้จึงต้องเจริญภาวนาด้วยสติอย่างหนักหน่วง ต้องไม่หลงตัวเองหลงลาภยศบารมีหรือความสรรเสริญจากคนรอบข้าง บุคคลที่เกิดปีมะโรงถือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเกรงอกเกรงใจ เพราะความเชื่อมั่นในตนเองสูง หัวใจแกร่ง กล้าหาญ ฉลาดปราดเปรื่อง มีวาสนา มีบารมี ไม่ค่อยเชื่อว่าชีวิตสามารถกำหนดได้ด้วยคนอื่น แต่เชื่อว่าสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเอง การกระทำเท่านั้นสามารถกำหนดโชคชะตาได้ เป็นคนดื้อรั้น เอาแต่ใจ อ่อนไหว ขี้เหงา เศร้าเก่ง เจ้าอารมณ์ มีความรับผิดชอบสูง แต่บางครั้งอาจจะผิดพลาดและค่อนข้างเสี่ยงภัยได้ง่าย หลงตัวเองเนื่องจากจินตนาการสูง คิดไปในทางบวกไม่ชอบคิดเผื่อในทางลบ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง คนเกิดปีมะโรงมีเสน่ห์ มักเป็นดาวเด่นเสมอ มักด้วยเพื่อนฝูงติดสอยห้อยตาม จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น หน้าใหญ่ใจกว้าง ไม่ชอบพึ่งพาใคร ซึ่งอาจทำให้ตัวเองลำบากได้ รักอิสระชอบท่องเที่ยวผจญภัย มีระเบียบแบบแผน ปลื้มกับความเนี้ยบ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ รักษาฟอร์มภาพพจน์ของตัวเองให้ดูดีเสมอ คนเกิดปีมะโรงเป็นคนชอบคนง่าย แต่เลือกมากและมีคู่ยาก เรียกร้องความรักอย่างสูงสุด แต่กลับแสวงหาความชื่นชมยอมรับจากผู้อื่นรอบข้าง บางทียุ่งเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นมากเกินไป ปลื้มคนที่ความสามารถมากกว่าเงินตรา รักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความรู้กว้างขวาง สนใจใคร่รู้ในทุกเรื่องจึงเป็นคนประสบความสำเร็จได้เร็ว เนื่องจากในปี 2560 นี้เป็นปีแห่งพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมีวาสนา โชคลาภ ความสำเร็จ ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเกิดในปีนักษัตรใด ควรบูชาพญานาคไว้ เพื่อเป็นสิริมงคล ควรไปสักการะบูชาพญานาคขอพรให้ชีวิตรุ่งเรือง โดยเฉพาะที่คำชะโนดจังหวัดอุดรธานี วังนาคินแห่งองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธ ควรหมั่นกระทำความดีประกอบกรรมดี ขยันหมั่นเพียร เพื่อชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จดังปรารถนา